สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคนพบกับผมครัวเก้ายอดคือเก่าพี่น้องผ้ายามบ่วงงูไม้ไม้พี่น้องไม้ไม้ใส่บัวลายดีครับใส่สามหลังแต่เลี้ยวบนคือเป็นมิมิด <laughs> หมวกนี่ใส่สามหลังพี่น้อง นี่ไม้ไม้พี่น้องมาเบิกกัน ส่วนคว้างมันพี่น้อง หูมันห้อยมันขวดเห็นปะ หูมันขวดเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง <coughs> หมอกก็คือแห้งแต่ละ โอ้ยแต่ลมได้นานๆๆๆว่าแล้วลม โอ้ยรองเท้าขาดแล้วพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งเนี่ยห้อยมันขวดไหมเบิ่งเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ ห้อยมันขวดใหม่ๆดิพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ ห้อยมันขวดใหม่ๆดิครับ กล้องบ่โฟกัสโอ้ย ไปบ่ได้ บ่น่าจะถือมั้งถือมันคือสิหาติ่งมันอยู่ นั่นดิ ทางนี้ นั่นฟังนั่นพี่น้อง ฟังนั่นฟังนั่น หญ้ามันติ่งอยู่ ยินเสียงจอดๆค่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึน ขับขึ้นมาก่อนขับขึ้นมาก่อน ต้องเข้าหูรุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อพี่น้อง โอ้ย เอาต้องเข้ากับขาด ทุกอย่างยี่สิบบาทพี่น้อง <laughs> เงินทองบ่มี นี่แหละครับคือกระที่เราพี่น้องไปใช้ โอ้ เนี่ยงูมัน ไปไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่จำได้เห็นหญ้าติงยุก ตัวน้อยตัวใหญ่จำได้สีได้หูกัน ฟังนี่คือที่บ่คือพี่น้อง ถ้ามันถือมันคือดี ดังกระจอดอยู่ดอกผมยางมันแต่ตัวนี้ผมยังนี่เถียงมันอยู่นี่ นี่หญ้ามันติง อีหลีตัวละ ใช่ละ ใช่ละ เอ้าอีหลีนี่ นี่พี่น้อง ปัดหญ้าแล้วเอาอยู่เห็นปะ พี่น้องเห็นปะครับเห็นหนูบ่ครับ เห็นหนูบ่ <laughs> กล้องก็บ่โฟกัสโอ้ยเนาะ เอาเอา นี่เห็นอยู่ดอก หนูหน่อยหนูหน่อย เสียเอามาโซ่ตัวนะอีนางเอ้ยออกมา คูคูนี่คู ของโอ้ย ของสนันปันผืนพี่น้องเอ้ย ออกมามา มามา เอาตายก็รอซะบ่บันนี่จังเด้โอ้นึกว่าตาย อย่าเต้นไปของที่แล้ว เต้นไปของอยู่เรื่อยเว้ย ปวดออกตัวนึงกับไปของตัวนึงแนวไหนเดี๋ยวนี้ กัดมือข่อยซะเอาเอ้ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน่อยแข็งดีดีก็บ่ได้พี่น้อง หน่อยแข็งดีดีก็บ่ได้ มาเบิ่งตูมันพี่น้องมาเบิ่งตูมัน เอาไปเบิ่งเป็นแก่นกัน มองเป็นเปลี่ยนมองเป็นเปลี่ยน นี่เอาเสียไปพี่น้องมึง โซ่หุ่นนะอีนางเอ้ย <laughs> หนูไหนหนูน้อย ฮะฮะฮะเอามาให้พี่น้องมันเบิ่งได้นี่ ขาไปของไปยัง ขาไปของไปยังเอาไงต้องเป็นยัง <laughs> อ๋อมันกัดบ่วงพี่น้องไง กัดบ่วงกัดบ่วง อย่ากัดมือข่อยเด้อกัดบ่วงได้เด้อ <laughs> น่าจะเพิ่งถือพี่น้องกันมันถือดนมันก็สังเกตง่ายนะพี่น้องผู้ใดเคยใส่บ่วงดูน่าจะ อย่าสังเกตนะพี่น้องเนาะ ก็มันถือดนมันจะหน้าบวมเนาะพี่น้อง นี่ก็น่าจะเพิ่งถือ ถือก่อนที่แจ้งในว่าจักตัวนี้ก็ได้ เป็นหนูผูด้วยพี่น้องเนาะหนูผูหน่อย <laughs> เอาจัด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  เออเออเดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็ปล่อย เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว นี่กัน เอาละพี่น้องมาเนี่ยคลิปนี้ก็ บ่ยาวปานใดบ่วงมันหน่อยนะพี่น้องบ่วงสามหลังหนึ่งมันกัดหอดบ่วงไปเนี่ย บ่วงสามหลังหนึ่งพี่น้องบ่วงมันหน่อย กะที่บ่ปล่อยมันยาวดอกพี่น้องเบิ่งสีเส้งเนาะพี่น้องเนาะ กะที่ไม้นี่ก็ไปไป ตัวหนึง เดี๋ยวโอกาสหน้าเรายังมาเบิ่งใหม่ มันดีถือบ่หรือจังใดหรือผมสิ ย้ายบ่วงไปทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดมาคลิปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมเนาะพี่น้องเนาะในการทำคลิปต่อไปคลิปหน้าผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหางหนูไปใส่เบ็ดหรือไป หาปลาไหลหรือสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังหากินแบบบ้านๆพี่น้อง เอาบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดแชร์ได้แห้งดีพี่น้อง <laughs> กดแชร์ได้แห้งดีกดแชร์ให้ผมให้ผู้อื่นได้เห็นนำให้ผู้อื่นได้ม่วนนำนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง